เอาดอกใหญ่ๆนี่ก่อนครับ นี่เด้ ว้าว แดดออกแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ อันนี้ดอกบานครับ โอ้โห กิ้งกือ ดอกบานนี่เอาตะขาครับโบกมันตรงไว้เป็นเสื้อเนาะ จุนี่จุ่มหนึงครับ ต่อกันมาละ อีกจุ่มหนึงครับ อีกไข่หนึ่งครับ เดี๋ยวปาดตีนแล้วซะก่อนครับ สามไข่ อันนี้เห็ดนาม่วงครับ สีคล้ายๆกันระหว่างเห็ดแดงกับเห็ด นาแลครับ อยากออกเป็น ม่วงๆแดงๆจักหน่อยครับ สองดอก สามดอกครับอยู่นี่ อีกดอกหนึ่งครับ แต่ว่าเทิงพุ่นครับ ผมเห็นสีขาวแต่บ่รู้เห็ดหยังครับ เดี๋ยวไปพิสูจน์นำกันเทิงพุ่นครับ สองดอกครับ มันเกิดอยู่ใต้เหือบหิน มีแนวโน้มเห็ดตะไคร้ครับ แต่ว่านี่ผมก็เบิ่งบ่ออกคือกัน พี่น้องดมให้นะครับ โอ้ผมว่าแม่นครับ ดมให้นะครับ หอมบ่ แม่นหอมเห็ดตะไคร้บ่ครับ สองดอกอยู่นำกัน แม่นแท้ครับ อืม หอมดีครับ เอามาดมเห็ดตะไคร้นำกันเด้อครับ หอมดีแท้ ใส่กระตาได้เลยครับ กลับมาบ้านแล้วครับ กำลังว่าสิซุปเห็ดตะไคร้ครับ ซุปนี้แช่ตู้ไว้แต่เมื่อวานนี่ครับ ผลงานมื้อนี้ มื้อที่สองได้เห็ดละโงกประมาณ สิบกว่าดอกครับ พาเก็บพร้อมแล้วก็สิพามากินข้าวครับซุปเห็ดตะไคร้ คิดไว้แล้วแต่เมื่อวานแล้ว ย่างจะข้าวครับ ได้แล้วครับซุปเห็ดตะไคร้ ผักกับสิเป็นต้มหน่อไม้ครับ เดี๋ยวพ่นได้หน่อไม้ไล่ต้มหน่อไม้ไล่ครับ หน่อตับเต่างามๆครับ หาเห็ดนำกันทั้งสองมือวันนี้ครับ มาเด้อครับซุปเห็ดตะไคร้ มื้อนี้ไปเปียกฝนครับ ฝนตกแห้งยามมื้อเช้า ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่ไปย่างออกกำลังกายนำกัน